สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำ TOI-ZeroA ข้อ A2 027 กันนะครับ โดยข้อนี้มีกระต่ายน้อยวันโจทย์เขากำหนดมาครับ วันนี้ที่โรงเรียนของกระต่ายน้อย มีการประกาศคะแนนสอบจงเขียนโปรแกรมหาว่าคนที่ได้คะแนนมากที่สุดได้เท่าไหร่และมี top กี่คนก็คือคนที่ได้มากที่สุดมีกี่คนนั่นเองครับ ทีนี้บรรทัดแรกนะครับเขารับเป็นจำนวนกระต่ายน้อยแต่ละตัวเป็นจำนวนเต็มบวก อาจมีคนได้คะแนนเท่ากันหลายคน โดยบรรทัดแรกคือจำนวนกระต่ายและอีกบรรทัดที่เหลือก็คือคะแนนของกระต่ายแต่ละตัวนะฮะ อ่ะนี้ก็คือ input n คือ 5 ก็คือจำนวนกระต่ายคือ 5 และอีกหลายบรรทัดต่อมาก็คือจำนวนคะแนนของกระต่าย คะแนนของกระต่ายแต่ละตัวนะฮะ อ่ะเราจะแปะ test case ไว้ก่อน โอเค ตอนแรกเราก็รับจำนวนกระต่ายมาก่อนนะฮะ อ่ะ รับ n มา ทีนี้เราก็จะประกาศ array ไว้ เดี๋ยวผมจะขอประกาศไว้ข้างนอกก่อนเลยนะฮะ 1e6 ก็คือ 1 แล้วตามด้วย 0 6 ตัวนะฮะ ก็คือ 1 ล้าน อ่ะ ผมจะประกาศไว้เว่อร์ๆก่อนเลยก็คือสัก 1 ล้านบวก 5 เป็น array 1 ล้านบวก 5 นะฮะ ทีนี้เหมือนเดิมผมก็จะรับ input กระต่ายทั้ง n ตัวมานะฮะ ไว้ใน array ก่อน ชึบ จากนั้นโจทย์ข้อนี้เขาอยากรู้ว่ากระต่ายแต่ละตัวคะแนนมากสุดของกระต่ายคือเท่าไหร่นะฮะ อ่ะ ทีนี้เราก็ต้องหาก่อนเนาะว่า max มันคืออะไร ทีนี้ชึบเราก็อาจจะ loop 2 รอบ เราใช้ max เท่ากับตัวที่ array ตัวที่ 1 แล้วเราก็จะไล่ไปในแต่ละตัว 1 ถึง n ทีนี้เราจะใช้ฟังก์ชัน max นะฮะ ก็คือ mx เท่ากับ max ระหว่างค่า max หรือว่า a ตัวที่ i มันก็จะเลือกค่าที่มากที่สุดมานั่นเองนะฮะ ระหว่างค่า max หรือว่าค่า ai ก็คือกรณีที่เราเจอค่าหนึ่งแล้วอ่ะแล้วค่าใหม่มันมากกว่า มันก็จะ return ค่าที่มันมากกว่าออกไปนั่นเองครับ อ่ะทีนี้พอเราได้ max มาปุ๊บ เราก็ loop อีกรอบหนึ่ง ลูปอีกรอบลูปอะไร เราจะลูปนับนั่นเองครับ ผมจะใช้เงื่อนไขเช็คว่า mx เท่ากับเท่ากับ a ตัวที่ i ชึบ นับเท่ากับ 0 ถามว่าบรรทัดอย่างเงี้ยมันทำงานยังไง ทีนี้เดี๋ยวผมจะเขียนแบบปกติก่อนนะ ชึบ นะ ลูปแรกคือการหา max มาแล้ว ทีนี้ลูปที่ 2 ก็คือการไล่เช็คสมาชิกแต่ละตัว ทีนี้เวลาเขียนเนาะ เราก็จะมี if condition ว่าถ้าหากว่าค่า max มันเท่ากับ a array ตัวที่ i หรือก็คือคะแนนของกระต่ายตัวนี้ คะแนนมันก็จะนับขึ้นมาอีก 1 อย่างนี้ใช่ไหมฮะ แล้วเราก็ต้องปริ้น2ค่า ปริ้น2ค่า ค่าแรกคือค่า max จากนั้นก็จะขึ้นบรรทัดใหม่ แล้วก็ปริ้นค่าที่ 2 ก็คือจำนวนของคนที่ได้เยอะที่สุด เดี๋ยวเราจะลองเทสดูก่อนนะฮะ อันนี้คือโค้ดแบบปกติ มันก็จะเป็น 45 กับ 1 ตรงกับ test case ทีนี้เราจะมาดูวิธีการใช้โค้ดตัวนี้กันนะฮะ ตัวนี้ ตรงนี้มันคืออะไร อันนี้มันคือเครื่องหมายเท่ากับเท่ากับ มันก็คือเทียบว่ามันเท่ากันหรือเปล่า ซึ่งมันคือบูลีนเนาะ บูลีนก็คือจริงเท็จ ถ้าเกิดว่ามันเท่ากัน มันก็จะให้ค่าเป็น 1 ก็คือความจริง แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่เท่ากัน มันก็จะให้ค่าเป็น 0 ก็คือเท็จนั่นเองนะฮะ แล้วมันก็จะบวกเข้าไป ก็คือถ้าเกิดว่ามันเท่ากับค่า max ค่านี้มันก็จะบวกเพิ่มเข้าไปอีก 1 แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่เท่ากัน มันก็จะไม่บวกเพิ่มนะ มันก็คือการเอา if ตรงนี้มาบวก การเอาตรงนี้มาแทนที่ 1 ตรงนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะลองรันดูนะครับ ชึบ output ก็จะเหมือนกันนะฮะ ก็คือ 45 แล้วก็ 1 เดี๋ยวลองอีกเคสหนึ่งนะครับ ชึบ อีกเคสหนึ่ง 35 กับ 3 ก็ตรงกับ PDF นะฮะ เดี๋ยวเราลองส่งกันนะฮะโอเค เราจะมาดูกันนะฮะ โอเค ได้เต็มนะฮะ นี้ผมจะลองทำแบบว่า ถ้าเกิดว่า อันเนี้ยมันลูป2รอบเนาะ มันลูปรอบแรกคือหาค่า max ลูปอีกครั้งหนึ่งคือหาค่าที่หาจำนวนที่มันซ้ำกันกับค่า max ทีนี้ผมจะลองทำใหม่ ผมจะลองเอาลูปทั้ง2ลูปเนี้ยมารวมเข้าด้วยกัน ยังไงมาดูกันนะครับ ทีนี้เหมือนเดิมก็คือเรายุบให้เหลือ1ลูปนะฮะ เดี๋ยวไล่ก่อน เราจะเช็คก่อนนะครับว่าถ้าเกิดว่าค่าปัจจุบัน ถ้าเกิดว่าค่าปัจจุบันนี้มันจะเกิดได้3กรณีเนาะ ก็คือมากกว่า เท่ากับ หรือน้อยกว่า เราต้องเขียน if 3 ครั้ง ถ้าเกิดว่าค่านี้มันมากกว่า max เราก็ใช้ max ตัวใหม่ มีค่าเท่ากับ a ตัวที่ i และค่า max มันก็จะเริ่มนับ1ใหม่ ตรงนี้นั่นเองนะฮะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันเท่ากัน ถ้าเกิดว่ามันเท่ากันกับค่า max ตรงนี้เนาะ ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ พอมาตรงนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่ามันเท่ากับ max ก็คืออะไร ก็คือมันก็จะนับเพิ่มไปอีก1 แต่ถ้าไม่ใช่ ก็คืออะไร ก็คือ a ตัวที่ i มันน้อยกว่า max เราก็ไม่ต้องทำอะไรนั่นเองนะฮะ เราก็ไม่ทำอะไร ก็คือไม่ต้องเขียนก็ได้ นั่นเอง เป็น else ที่ไม่ต้องทำอะไร เราก็มีอยู่2 condition นี้ เดี๋ยวลองดูนะฮะ ว่าจะได้หรือเปล่า ชึบ โอเค ตรง เดี๋ยวลองอีกเคสหนึ่งเหมือนเดิมนะฮะ มาดูว่าจะรอดหรือเปล่า ชึบ โอเค ลองส่งกันนะครับ มาลองดูกันครับ ได้100นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ